เกิดอะไรขึ้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ชนะติดต่อกันมาแล้ว 4 เกมติด แล้วก็ทีมอย่างแอสตันวิลล่าทำไมถึงแกร่งมากๆในบ้านในยุคของอูไนเอเมรี่วันนี้เราจะมาคุยประเด็นนี้กันนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามเรื่องราวของ wowfootball ด้วยนะครับ การวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ รวมไปถึงกับบริษัท AI Striker นะครับ บริษัทนำเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แบรนด์แรกที่เรานำเข้ามาก็คือ Be Quiet นะครับ อยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลม พัดลม ระบายความร้อนคอมพิวเตอร์ ฝากไว้กันด้วยกับ Be Quiet ก็ความเงียบที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพแบรนด์คุณภาพจากเยอรมนีนะครับกับ Be Quiet อ่ะมาพูดคุยกันเลยนะครับ โอ้โห เป็น เกมที่บิ๊กแมตช์แล้วก็มันมาก ๆ เลยนะครับแอสตันวิลล่าในเกมที่เฉือนชนะแมนซิตี้ไปแบบหวุดหวิดเลยนะครับ1-0 ทำให้สถานการณ์โดยรวมตอนนี้เนี่ย แมนซิตี้เองไม่ชนะมา 4 เกมติดต่อกันแล้วในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็เจอทีมใหญ่เสมอไล่กันตั้งแต่เชลซี สเปอร์ลิเวอร์พูลมาจนถึงแพ้แอสตันวิลล่า วันเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ การจัดทัพต่างๆของแอสตันวิลล่ากันก่อน ก็ถือว่าผลงานในบ้านของพวกเขายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ในยุคของอูไนเอเมรี่เนี่ยโอ้โหเล่นในบ้านชนะติดต่อเนื่องกันมาเนี่ย ถือว่าหลายเกมมากๆแล้วนะครับ เกมเมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นชุดที่เขาปรับมาในช่วงหลัง เพราะว่าบอลของอูไนเอเมรี่มีทีมที่ว่า squad ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แล้วก็มีหลายช่วงในซีซั่นนี้ที่ใช้ผู้เล่นตัวจริงสลับกันไป แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยคนที่ขยับขึ้นมาโดดเด่นตรงกลางก็คือยูริทิลิมันส์แล้วก็มีเลออนเบลลี่ที่ก็ถือว่ายึดตำแหน่งตัวจริงได้ แล้วก็มีตำแหน่งของแบ็คขวาแล้วครับที่คอนซ่าก็ผมจริงเล่นเซนเตอร์ แต่ช่วงหลังคาร์ลอสพอร่างกายสมบูรณ์ก็ทำให้แมตตี้แคชหลุดไปนะครับ ให้คอนซ่ามาเล่นแบ็คขวาแทน ประตูมาร์ติเนสแบ็คซ้ายยังคงเป็นลูกาดีน ปาวตอเลสก็เล่นได้แข็งแกร่งมากๆนะครับ เล่นร่วมกันกับ ดิโก้คาร์ลอสแนวรับ ที่ก็ฤดูกาลที่แล้วนี่เจ็บไปยาวนะครับ มาในฤดูกาลนี้พอร่างกายสมบูรณ์ก็แข็งโป๊กเลยทีเดียว แบ็คขวาอย่างที่บอกไปคอนซ่าตรงกลางกามาร่ากลับมานะครับ เล่นร่วมกับดักลาสลุย แล้วก็ยูริทิลิมันส์ขึ้นมาเล่นเป็นกลางรุก โดยที่ขนาบข้างด้วยจอห์นแม็กกิน แล้วก็รวมไปถึงเลออนไบลี่ ก่อนหน้านี้ก็สลับกันทั้งซานิโอโลบ้าง มี เดียบี้บ้างนะครับ แต่ก็หน้าเป้าเป็นคนเดิมก็คือโอลิวัตกิน ขณะที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยก็ถือว่ามีปัญหาอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าโรดี้ติดโทษแบน แจ็คกิลิชอดเจอทีมเก่าเพราะติดโทษแบน ปัญหาก่อนหน้านี้ของแมนซิตี้อย่างที่รู้กันนะครับ โรดี้ไม่ได้ลงสนาม เพราะว่าเขาติดโทษแบนในเกม 3 นัดในซีซั่นนี้เป็นหนึ่งในคาราบาวครับก็ตกรอบนะครับ แพ้ต่อนิวคาสเซิล เจอวูฟก็แพ้ เจออาร์เซนอลก็แพ้ นั่นคือ 3 เกมที่โรดี้ ไม่ได้ลงในซีซั่นนี้แล้วก็ทีมแพ้นะครับ ในเกมนี้ความจริงตั้งแต่เกม 3 นัดที่แพ้นั่นแหละ เป๊ปก็สลับคนที่จะมาเล่นกลางรับ หลายคนมากนะครับ มีตั้งแต่โควาซิส มี ทางด้านของคาวินฟิลิปส์ มาเกมนี้พอดีจอห์นสโตนหายกลับมา ก็เลยเอาจอห์นสโตนมาเล่นเป็นกลางรับ กลางรับแบบแท้ๆเลยนะครับ ปกติจอห์นสโตนก็เล่นเซนเตอร์แล้วขยับขึ้นมาเป็นกลางรับถูกไหมคราวนี้ก็ไปแก้ปัญหาตรงโรดี้ด้วยจอห์นสโตนเลย ที่เหลือแบ็กซ้าย เมื่อวานก็ใช้กวาดิโอนแบ็กขวาเป็นวอลเกอร์คู่เซนเตอร์อาคันจีเล่นร่วมกันกับดิอาสกลางที่เล่นร่วมกันกับ ทางด้านของ จอห์นสโตนเมื่อวานก็ใช้แบโดซิวานะครับตัวเข้าไปเล่นคู่กับจอห์นสโตนเมื่อวานนะใช้ลิโก้ลูอิสนะครับแล้วก็ด้านบนนั้นก็เป็นแบโดซิวามียูเลนอาวาเลสแล้วก็รวมไปถึงฟิลโฟเดนเพราะว่าความแก้ไขปัญหาเนาะตัวรุกมันไม่มีกิลิชไม่มีโดกูสุดท้ายพอถ้าจะเอาแบโดซิวามาเล่นกลางข้างบนมันก็ไม่เหลือใครแล้วอ่ะดังนั้นก็เลยต้องให้แบโดซิวาขึ้นไปเล่นเป็นตัวรุกนะครับแล้วก็ในตำแหน่งหน้าเป้าก็เป็นเอลิงบาวฮาแลนด์ คือเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า เกมตรงกลางของโรดี้เนี่ยสำคัญกับ แมนซิตี้มากๆเพราะโรดี้เก่งมากๆผมคุยหลายครั้งแล้วว่าโรดี้มีส่วนกับเกมของซิตี้ตั้งแต่การออกบอล สำคัญที่สุดคือเขาเหมือนรู้ว่าเพื่อนจะเสียบอลตรงไหนโรดี้จะเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเพื่อ เกม counter pressing ของแมนซิตี้ก็คือพอเสียบอลปุ๊บเนี่ยการไปเอาบอลคืนกลับมาเนี่ยแมนซิตี้มีศักยภาพมากเพราะโรดี้นี่แหละที่จะคอยไปอยู่ใกล้ๆแล้วก็ไปแย่งบอลมาให้รวมไปถึงการ delay เกมคือเป็นกลางรับที่ perfect อะทักษะดีแย่งบอลเก่งออกบอลดีคือมันครบเครื่องอะเป็นกลางรับในแบบฉบับของเป๊ปเลยก็ว่าได้นะครับที่ไม่ต้องเล่นเกมรับอย่างเดียวต้องมี sense ในการออกบอลต้องมี sense ในการเล่นเกมรุกด้วยก็ถือว่าเป็นจุดที่ขาดไป แต่พอไม่ใช่แค่ขาดโรดี้อย่างเดียวนะครับเกมของแมนซิตี้มันรวนไปหมดเพราะว่าเกมรุกด้วยนะครับเมื่อวานสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่โรดี้นะครับคือเกมรุกก็ต้องยอมรับว่าผู้เล่นอย่างเลโกลุอิสโอเคละอาจจะเป็นดาวรุ่งที่ มีพรสวรรค์ทีมชาติอังกฤษเรียกไปแล้วแต่ว่า คือมันก็ไม่ง่ายอ่ะที่คุณจะขึ้นมาเล่นกับทีมระดับท็อปในพรีเมียร์ลีก การเจอกับทีมอื่นมันอาจจะไม่ได้เห็นแผลเยอะขนาดนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องชมแอสตันวิลล่าซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดใน part ต่อไปว่าคือมันไม่ใช่แค่ซิตี้ไม่ดีอย่างเดียวอ่ะมันคือวิลล่า perfect ด้วยนะครับ กลับมาที่ซิตี้คือพอคุณภาพในแดนกลางจากที่ปกติมัน 10อ่ะแต่พอมันจะลดมาเหลือ 5 เหลือ 6 โดยเฉพาะลิโกลุยสที่ผมบอกไปว่ายังเป็นดาวรุ่งมันก็ยังได้ไม่เหมือนเดิมแถมในเกมรุกก็ต้องเข้าใจอย่างว่าก่อนหน้านี้ที่แมนซิตี้ผ่านสถานการณ์ที่เอาตัวรอดในหลายๆเกมมาได้ในช่วงต้นซีซั่นเนี่ยเพราะว่าผู้เล่นอย่างฮูเลียน อัลวาเรสฟอร์มดีนะครับช่วงแรกจำมาได้ไหม กิลิชเองก็ยังไม่พร้อมโดกูเองก็ยังไม่สามารถปรับตัวได้แต่โอเคพอโดกูเริ่มที่จะเล่นได้โดกูก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่อันตรายในการลากเลื้อยทางซ้ายแต่ทางขวาปีนี้ของแมนซิตี้เนี่ยโฟเดนก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมแบโดซิวาก็หลายๆครั้งก็ร่างกายไม่สมบูรณ์แถมถ้าทีมมีปัญหาตรงกลางก็ต้องถูกจับมาเล่นเป็นตรงกลางอีก นั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าข้างบนของแมนซิตี้เองก็ไม่ได้มีคนที่ สามารถสร้างสรรค์เกมได้แบบสม่ำเสมอไม่แบบที่เควินเดอบรอยทำได้ตอน peak ๆส่วนฮาแลนด์เองก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเขาก็คือผู้เล่นที่อยู่ในกรอบแล้วก็ถ้าบอลไม่ได้มาหาเขาแบบมีคุณภาพหรือไม่ใช่ว่าไม่ต้องมีคุณภาพมากหรอกให้เขาเยอะๆเขามีโอกาสเนี่ยมันก็ยากที่ฮาแลนด์จะทำอะไรได้ ถามว่าทำไมเป๊ปก็เสริมทัพช่วงปิดตลาดผู้เล่นอย่าง มาเตโอโควาซิชผู้เล่นอย่างมาทูสนูเนสแต่ก็อย่างที่บอกไปแหละครับคือปัญหาพอมันไม่มีโรดี้เนี่ยเป๊ปลองมาหมดละดังนั้นเมื่อวานก็เลยลองคู่ของสโตนกับริโกลุยส์บ้าง แล้วปกติเป๊ปเนี่ยเป็นคนที่ลองไปไล่ดูนะต่อให้เกมใหญ่บอลมันยังไงก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแต่เมื่อวานเนี่ย ถือว่าเป๊ปเปลี่ยนตัวเร็วเลยนะครับ2คนที่เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนตั้งแต่นาทีที่60เนี่ยผมว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนตั้งแต่นาทีที่68เนี่ยถือว่าเปลี่ยนเร็วมากของเป๊ปนะเพราะว่ากลางมันไม่ได้จริงๆไงก็ต้องถอดคือตอนนั้นเกมมันคือเอาจริงสถิติของเมื่อวานแมนซิตี้อ่ะโอเคอาจจะครองบอลมากกว่าแต่ก็ครองบอลมากกว่านิดเดียวแต่การสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยครึ่งหลังแมนซิตี้ไม่ได้ยิงเลยนะครับ2โอกาสที่ซิตี้ได้ยิงแอสตันวิลล่าเกิดขึ้นในช่วง11นาทีแรกนี่คือเป็นสถิติที่แย่ที่สุดแล้วนะครับของเป๊ปในการเจอในการคุมทีมแล้วก็เจอทีม ในการทำงานของเขาอ่ะคือทั้งเกมไม่ยิง2ทีอ่ะแล้วยิงในช่วง11นาทีแรกด้วยอ่ะมันถือว่าเหมือนตอนนั้นวิลล่ายังตั้งเกมไม่ได้แต่พอวิลล่าตั้งเกมได้มันก็จบนี่ขนาดซิตี้ลองเปลี่ยนนะครับเป๊ปลองเปลี่ยนเพิ่มกองกลางลงมาถอดเอาลุยส์ออกส่งมาติอุสนูเนสถอดเอาจูนอัลวาเรสส่งมาเตโอโควาซิชคือมันก็ยังไม่ดีขึ้นอ่ะมันก็ยังถือว่าเป็นเกมที่ ยังตั้งเกมไม่ได้เพราะอย่างที่บอกว่าคุณภาพของแอสตันวิลล่าก็ดีด้วยนะครับดีจนเกินกว่าที่ถ้าแมนซิตี้มาแบบไม่เต็มมาแบบไม่พร้อมแบบนี้มันก็ต่อกรวิลล่าลำบากดังนั้นก็ถือว่าเป็นปัญหาจริงๆนะครับผมไม่ใช่มองแค่โรดี้นะครับปัญหาคือภาพรวมในวิธีการของแมนซิตี้ปีนี้มันไม่ได้เก่งเหมือนเดิมมันไม่ใช่ perfect แบบปีที่เป็นปีที่แล้วที่เป็น3แชมป์หรือปีก่อนหน้านี้ที่เคยไล่ทีมอื่นแบบโอ้โห ชนะติดซีรีส์เป็นเรียกว่าชนะรวดยาวๆเป็นซีรีส์ได้อย่างเงี้ย นี่คือจุดอ่อนที่ผมมองเห็นสำหรับแมนซิตี้ซึ่งไม่ใช่แค่เกมนี้นะครับมันก็ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วแหละว่ามันยังมีจุดอ่อนแล้วก็จุดที่ยังไม่ดีเหมือนเดิม ขณะที่แอสตันวิลล่าก็ต้องพูดถึงนะครับลูกทีมของอูไนอเมรี่ตอนนี้กลายเป็นว่าโอ้โหไปไปมาๆก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับ3ตามหลังอาร์เซนอล4คะแนนนัดหน้าเจออาร์เซนอลด้วยอ่ะก็มีโอกาสที่จะขยับใกล้อาร์เซนอลขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่านัดหน้า <coughs> พวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับแอสตันวิลล่าเจอกับอาร์เซนอลนั่นหมายความว่าสถิติในบ้านของพวกเขาที่ชนะติดต่อกันมา14 เกมเนี่ย โอ้โหแล้วนี่เป็นสถิติสูงสุดในการชนะติดต่อกันในบ้านของพวกเขาที่เคยทำได้ตั้งแต่ช่วงนู้นเลยนะครับปี 1931 รวมไปถึงปี 1903 อ่ะดังนั้นการเจออาร์เซนอลมันจะเหมือนเป็นการ ลุ้นทำสถิติชนะรวดในบ้านมากที่สุดของสโมสรด้วยนะครับนี่คือจุดที่ เป็นข้อได้เปรียบถามว่าวิลล่าเก่งตรงไหนคือวิลล่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับฝีมือของอูไนเอเมรี่นั้นยอดเยี่ยมนะครับ คู่เซนเตอร์เนี่ยโอ้โหคาร์ลอสกับ ปาตอเลสออกบอลด้วยเท้าดีมากนี่คือจุดที่ต้องชมออกบอลด้วยเท้าดีมากแล้วก็ช่วงหลังตอนแรกเราอาจจะเห็นว่าปาตอเลสพอมาเล่นในอังกฤษแล้วช้าหรือเปล่าคาร์ลอสเอ๊ะ มีข้อผิดพลาดเยอะแต่พอร่างกายเขาสมบูรณ์เนี่ย ก็แสดงให้เห็นเลยว่าเฮ้ยสองคนไม่ช้านะโดยเฉพาะคาร์ลอสมีความเร็วเลยทีเดียวนี่คือจุดที่พอกองหลังออกบอลด้วยเท้าได้มารวมกับกองกลางที่ชุดนี้ความจริงเล่นด้วยกันมานานนะครับกามาร่าตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วก็ฉายแววละ ดักลาสลุยอีกตอนนี้พอมาเจอทีลิมันส์ที่มาเล่นเป็นกลางรุกทีลิมันส์แตกต่างจากคนอื่นที่พวกเขาเคยใช้ก่อนหน้านี้โอเคก่อนนี่เคยเป็นแม็กกินเล่นตรงนี้แม็กกินพอมาอยู่ข้างในบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ครบเครื่องมีความหนักมีความขยันแต่ว่าเหลี่ยมบอลยังเป็นรองทีลิมันส์อาจจะหนักไม่เท่าแม็กกินแต่พอมาเล่นข้างในเป็น playmaker ตรงกลางเนี่ยเขาลงมาต่ำได้ขึ้นไปสูงได้ sense ฟุตบอลสูงมากสำหรับยูริทีลิมันส์อาจจะไม่ได้มีความเร็วแบบมากมายแต่ว่าการยืนตรงนั้นมันก็ไม่ต้องใช้ความเร็วอะไรเยอะแยะก็ถือว่ามันผมว่าเป็นทีมที่มันตอบโจทย์ตรงนี้เลยทีเดียวแล้วจุดเด่นก็คือแม็กกินสม่ำเสมออยู่แล้วพอไปอยู่ทางซ้ายแล้วเลออนไบลี่เนี่ย กับดีอาร์บี้เนี่ยสองคนนี้ผมว่านี่คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของวิลล่าเลยนะครับเปลี่ยนได้ตลอดคือผู้เล่นสไตล์คล้ายๆกันเร็วมากยิงประตูดีแล้วถ้าวันไหนผีเข้าเนี่ยยากที่ใครจะหยุด ดันมาอยู่ในทีมเดียวกันแล้วสลับลงตัวจริงตัวสำรองอ่ะถ้าเกมนี้ไบลี่เล่นดีก็อย่างที่เห็นเมื่อวานกดดันได้เยอะเล่นไม่ดี ดีอาร์บี้ลงมาแทนมันก็คือมันฟุตบอล step เดียวกันอ่ะแถมจะลงมาในสดกว่าด้วยอ่ะถูกไหมคุณเอาคนแรกเล่นมา60นาทีคนที่2ลงมาเติมครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอย่างเงี้ยโอ้โหกองหลังล้าไปแล้วแต่ไอ้นี่มาสดๆแบบเนี้ยนี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นนะครับผมไม่รู้แหละว่า วิลล่าชุดนี้คือถ้าดูถึงตอนนี้มันต้องมีแชมป์ติดมืออ่ะพูดง่ายๆนะวิธีการทำงานแบบนี้ของอูไนเอเมรี่นะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยไม่ว่าจะเป็นบอลยุโรปก็ควรจะต้องมีหรือว่าอันดับในตารางคะแนนผมว่าถ้าเกาะได้ขนาดนี้ดูขุมกำลังสำรองที่ก็ไม่แย่นะครับขุมกำลังสำรองเนี่ยโอเคแหละอาจจะมีจุดอ่อนก็ตรงแค่โอริวัตกินที่ก็จะมีแค่เจ้าหนูดูรานคนเดียวแต่ก็ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยโอ้โหแบ็กซ้ายแบ็กขวามีครบเซนเตอร์อาจจะไม่ได้มีคุณภาพแบบนั้นแต่ก็เคมอนลงเล่ก็เป็นเซนเตอร์ที่ไว้ใจได้คนหนึ่งรวมไปถึงถ้าจะมองถึงพวกซานิโอโล ก็ยังโอเคจาคอบแรมซี่ดาวรุ่งก็ถือว่าคือมันมีตัวเปลี่ยนพอสมควรแล้วคนเหล่านี้มันจะมีโอกาสได้เล่นในฟุตบอลสโมสรยุโรปมันทำให้ไม่ได้เป็นสำรองที่สนิมเกาะยังคงน่ากลัวนะครับวิลล่าถือว่าน่ากลัว น่ากลัวมากๆเลยด้วยนะครับ พูดถึงเกมคู่นี้ผมเอาสถิติมาฝากกันหน่อยนะฮะเป๊ปกวาร์ดิโอลาอย่างที่บอกไปนะครับการยิง2ครั้ง ผมจริงมีอีกหนึ่งสถิติที่น่าพูดถึงนะทุกท่านเรื่องของแอสตันวิลล่าคือไม่ได้คือบอลปกติเป๊ปเนี่ยขึ้นชื่อแล้วบอลจากเท้าสู่เท้าแต่วิลล่าเมื่อวานนี้ความขยันหรือว่าผู้เล่นข้างบนอ่ะวัตกินเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วแย่งบอลเก่งแค่ไหนแม็กกินแย่งบอลเก่งแค่ไหนเบลลี่เร็วและขยันแค่ไหน กลายเป็นว่าแอสตันวิลล่าแย่งบอลในพื้นที่สุดท้ายนะครับคือในจังหวะที่ซิตี้ สร้างเกมขึ้นมาเนี่ยเมื่อวานวิลล่าแย่งบอลได้ถึง13ครั้งนะครับนี่คือ เกมที่ซิตี้โดนคู่แข่งแย่งบอลใน แดนตัวเองนะครับ มากที่สุดแล้วนะครับ ในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าตั้งแต่มาคุมแมนซิตี้นะครับโอ้โหนี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่ผมชมเลยว่าเกม pressing ของใช้คำนี้เกม pressing ของวิลล่าเมื่อวานเนี่ยมันได้ผลมากๆนะครับในขณะที่ตำแหน่งอื่นๆนะฮะ เลออนเบลลี่ก็ทำสถิติยิงประตู2เกมติดต่อกันนะครับให้กับแอสตันวิลล่าได้นะครับเป็นผู้เล่นคนที่5ที่สามารถยิงประตูชัยนะครับถ้านับถึงประตูชัยนะ ได้2เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกนะครับนับตั้งแต่จอห์นแม็กกินที่ทำได้นะครับ แมนซิตี้ยิง2ครั้งยังไม่พอนะครับทีมของเป๊ปเนี่ยโดนแอสตันวิลล่าล่อเป้าไปถึง22ครั้ง โหเป๊ปทำงานมา535เกมไม่เคยมีเกมไหนที่สถิติแย่ขนาดนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็อูไนเอเมรี่ชนะเป๊ปครั้งแรกหลังจากก่อนหน้านี้ไม่เคยชนะเลยนะครับพยายามมา13ครั้งเพิ่งจะชนะเป๊ปครั้งที่14นะครับ นอกจากนั้นแล้วอ่ะก็ประมาณนี้แมนซิตี้ไม่ชนะในเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้ว4เกมนะครับเสมอ3แล้วก็แพ้1นี่คือสถิติยาวนานที่สุดของเป๊ปนะครับเพราะว่าเป๊ปเนี่ยเคยไม่ชนะยาวนานที่สุดก็คือ4เกมในฤดูกาลในปี 2017 นะครับช่วงมีนาคมถึงเมษายนก็ไม่ชนะใคร4เกมรวด แอสตันวิลล่าก็อย่างที่บอกไปนะครับชนะรวด14เกมติดนะครับมีอะไรอีกไหม น่าจะครบถ้วนน่าจะครบถ้วน อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับเรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้ครับ